เอวัมเม สุตัง เอกังสามยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสัมหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสัมหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัต
ถังคิโก
มัคโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนาภิก
ขเว
ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา
สาปิทุก
ขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาตุทาอิดังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิรา
สหคตา
ตัตระตัตราพินันทินีไสยทิทัง
กาม
มตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิดังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสัพโคมุติอนาลโยอิดังโคปนะภิกขเว
ทุกขานิโร
ธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย
อริยสัจจัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเว
ปุเพ
อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิช อุทปาทิ โลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิช
ชาอุทปา
ทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกา ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทัง
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจัก อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพ
อนันุสุเตสุ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม
ภิกขเว
อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัมติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตัง นาทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเก
สมา
ระเกสพรหมเกสาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตัง
ญาณทัสสนัง
สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียา ภูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวัยยากรณะสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชัง
วีตมรัง
ธรรมจักคุงอุทปาทิยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง
สมเน
นวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิ ติ ภูมิมา นัง เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัพทมนุษสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษ
สาเวสุง
ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเท วาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัท
ธมนุ
สาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปาริสัจชาเทวาสัท
ธมนุ
สาเวสุงพรหมปาริสัจชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุง
ปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสรา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวา
สัทธมนุสสาเวสุง
สุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหัพพลา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงเวหัพพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอตัปปาเทวา
สัทธมนุส
สาเวสุงอตัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง
สมเนนวา
พรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิ ติ อิติหะเต นะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโธอัปพุทธาจิอายัญจัตสสหัสเสโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน
จะโอลาโล
โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ
โกนทันโย
อัญญาสิวัตโพโกนทันโยติติทางอายาสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทันโยตะเววนา มัง อาโหสิ ติ